แล้วครับ วันนี้เราอยู่ใน map Blox Fruits วันนี้จะมาแจกสคริปต์ พี วี พี หรือล่าค่าหัวนั่นเองใน map Blox Fruits นะครับทุกคน โอเค ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ผมขอฝากทุกคนเนี่ย กดคนละไลค์ให้ด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง โอเค สคริปต์นะครับค่อนข้างยาวนะครับทุกคน ก็ผมจะแปะลิงก์สคริปต์ที่ใต้ปักหมุดนะครับ ก็อย่าลืมกรอปเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วค่อย แปลเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วค่อยก๊อปนะครับ หรือจะไปเอาใน Discord ก็ได้นะครับผม ใน Discord ก็จะมีห้องนะ สคริปต์ของเขาก็จะยาวประมาณนี้เลย โอเค เราก็เลือกฝั่งไปเลยว่าเราต้องการจะอยู่ฝั่งไหนนะ ผมก็จะเป็นฝั่ง โจรสลัดนะครับ แล้วก็ทำการ run สคริปต์ขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ สคริปต์ก็จะหน้าตาบังอะไรประมาณนี้ ซึ่งสามารถปิด ยู ไอ ของเขาได้นะครับ โอเค เขาก็จะทำการย้ายเซิร์ฟให้ เหมือน เซิร์ฟนี้แทบจะไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ โอเค เขาก็ย้ายเซิร์ฟให้อัตโนมัตินะ โอเค ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ผมขอปรับภาพเลยอันดับแรก ปรับภาพก่อนเลย เปลี่ยน โอเค กด run แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าผมกรอบไปแล้ว นี่ โอเค รอบนี้เราจะได้ฆ่าไหม ขอแบบฆ่าสักตัวแล้วจบคลิปได้ไหม อ่ะ นี่ ตีอยู่ ตีใครไม่รู้แหละ ใส่กอแล้วจังหวะเนี้ย ตีโปอะดิ เอ้ย มันพิมพ์เลย <laughs> มันพิมพ์ด่าเลย มันพิมพ์ด่าเลย <laughs> พิมพ์ด่าไม่หยุด โดนแล้วแหละ โดนแล้ว โดน โดน ตายแล้วแหละ ต้องตายแล้วแหละแบบเนี้ย ต้องตายแล้ว ต้องโดนแล้ว ตัดเคนไว้ก่อน อันดับแรก หมัดกูนี่ skill โดนมาได้ เฮ้ย เกือบตายละ อันนี้เราตีโปรนะครับ อ่ะ นี่ก็จะได้ค่าหัวมาประมาณนี้ ประมาณนี้เลย อันนี้คือหนึ่งตัว ที่เราฆ่าสำเร็จ มา ตัวต่อไป มันก็ไม่ค่อยแพ้นะ ผมว่าเหมือนเขาแบบ เน้นตีพวกโปรอย่างเดียวนะทุกคน ก็เปิด auto ย้ายเซิร์ฟไว้ได้นะครับ นี่นะครับโปรมันก็ ตายแล้วก็จะได้ค่าหัวประมาณนี้เลยนะครับ พวกหมัดตีนะกับดาบอ่ามันก็ได้คิวเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่แล้วก็ไปตัวอื่นอะไรแบบนี้ไปโปรตัวอื่นนะครับเห็นไหม ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้ค่าหัวจากพวกโปรเซิร์ฟธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับ ได้ค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนั่นเอง นี่นะครับผมก็ได้มาอีกตัวแล้วนะเซิร์ฟไหนโปรเยอะก็ได้ค่าหัวเยอะครับประมาณนั้นแหละ อ่าตัวนี้ก็โปรอีกตัวนึงนะครับ ตัวไหนไม่เปิด พี วี พี เขาก็จะย้ายไปตีตัวอื่นนะครับ อ่ามาที่เกาะโบนทีนี้ โหจะบอกว่าเซิร์ฟเดียวนี่อิ่มเลยได้ค่าคนเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โหจริงด้วยทุกคน เดี๋ยวบอกแล้วกัน โปรล่าค่าหัวเพื่อมากำราบโปรโดยเฉพาะโอเคก็ได้มาอีกตัวหนึ่งโหเซิร์ฟนี้ได้เยอะมาก ได้ค่าไปกี่ตัวไม่รู้นะครับเซิร์ฟนี้ ค่าหัวขึ้นเร็วแน่ผมว่า ค่าโปรนะครับ เรียบร้อยได้มาอีกตัวโอ้โห เซิร์ฟเดียว เซิร์ฟเดียวได้ค่าหัวไปหลายตัวเลยนั่นน่ะ อ่ะก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับสคริปต์ล่าค่าหัวที่ ผมได้เอามาแจกนะถ้ามีเสียงรถยังไงต้องขอกล่าวอภัยทุกคนด้วยละกันเพราะว่ามันตอนเช้านะครับแล้วก็ อ่าก็เข้าใจนะตอนเช้าก็คือรถมันจะ อ่าเพ่นพ่านบ่อยนะครับอืมต่างคนก็ต่างออกจากบ้านไปทำงานนะก็เลยมีเสียงรถเยอะนะครับ เอาล่ะนะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการล่าค่าหัวนะครับผมสคริปต์ที่ผมมาแจกนะก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับก็คือ เขาแบบว่ามาเน้นเฉพาะค่าโปรอย่างเดียวนะครับอ่ะ ตอนนี้ค่าหัวผมก็เท่าไหร่ละ โหค่าหัวผมยังไม่ขึ้นนะ ผมสร้างแคนตัวเองนะว่ะลืมดูอ่ะค่าหัวผมประมาณนี้แหละนะครับ ยังไม่ขึ้นนะ โอเคก็เปิดฟาร์มไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็ขึ้นเองแหละนะครับ นี่ก็ได้ค่าเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ ซีเรียสอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็จะตีโปรประมาณนี้แหละนะครับ เห็นไหมก็จะตีพวกโปรอะไรแบบนี้